นะคะ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ในส่วนของกระบวนการที่สำคัญของ
ใช่ค่ะ
กาแฟนะคะก็คือการแปรรูปกาแฟค่ะ
ค่ะ
ในการแปรรูปกาแฟเนี่ยค่ะ ในส่วนของบาริสต้าเองต้องเข้าเข้าใจและก็สามารถถ่ายทอดให้กับลูกค้าได้ได้ทราบด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นมีเรื่องราวที่บาริสต้าเองต้องทำความเข้าใจนะคะ อาจารย์ทราบไหมคะว่าในส่วนของกระบวนการในการแปรรูปกาแฟเนี่ยค่ะ มีกี่กระบวนการคะ
ค่ะ คือจริงๆกระบวนการเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือน่าจะมีอยู่หลายกระบวนการนะคะ แต่ที่เห็นกันบ่อยๆ หรือว่าเราได้ยินกัน เราก็จะได้ยินกระบวนการแปรรูปในรูปแบบของเปียกค่ะอาจารย์แบบเปียกค่ะ ซึ่งจริงๆอาจารย์คะเราจะมีหลายวิธีใช่ไหมคะในเรื่องของการแปรรูปส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ที่หลักๆเลยนะคะ ที่เขานิยมกันโดยมากก็จะมีสาม สามกระบวนการนะคะ ที่เหมือนอาจารย์บอกก็คือแบบเปียก
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปแบบเปียก เดี๋ยวขอย้อนกลับมาแบบแห้งก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
ทุกคนจะได้ทราบถึงในส่วนของ กระบวนการจากแบบแห้งไปเปียก แล้วแบบผสมที่เรียกค่ะจะเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า ค่ะ
ความแตกต่างมันอยู่ตรงไหน อยากให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจแล้วสามารถเลือกใช้ในส่วนของตัว เมล็ดกาแฟได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ ให้เหมาะสมกับในส่วนของวิธีการชงหรือว่าเหมาะสมเกาะต่อในส่วนของกระบวนการถัดไปนะคะ เหมือนยกตัวอย่างแบบแห้งค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีแรกของกระบวนการนี้เลยนะคะ แบบแห้ง ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า dry process หรือว่า
ค่ะ
natural process นะคะ วิธีแบบแห้งเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็คือเราได้ผลกาแฟที่เป็นผลเชอร์รี่สีแดงๆมานะคะ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะนำในส่วนของผล เชอร์รี่ค่ะ ไปแช่ในส่วนของ อ่าง หรือว่าในส่วนของถัง
ค่ะ เหมือนถังหมักใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
แต่โดยมาก ใช่ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวถังซีเมนต์นะคะที่เขาเขาทำไว้
อ่าค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็เอาตัวเมล็ดกาแฟค่ะ ที่เป็นผลเชอร์รี่ เอาใส่ไป
อ่าค่ะ
เอาใส่ไปในน้ำในตัวถังซีเมนต์เนี่ยค่ะอาจารย์ทราบไหมคะว่าเขาทำไว้เพื่ออะไรคะ
ค่ะ จริงๆเหมือนกับว่าเก็บอุณหภูมิไหมคะอาจารย์ หรือว่าทำให้เมล็ดมัน มีแบบเขาเรียกนะผ่านกระบวนการไปหมักหรือไปทำอะไรไหมคะ
ตรงตรงนี้สำหรับวิธีแบบแห้งอะค่ะ เขาจะใช้ในส่วนของการคัดเลือกค่ะ ในส่วนของเมล็ดกาแฟค่ะ
อืม
ก็คือถ้าเมล็ดที่ดีค่ะ ที่สมบูรณ์จะจมน้ำค่ะอาจารย์
อ่า อ๋อ
แต่ส่วนเมล็ดกาแฟที่ลอยน้ำมาเกษตรกรเขาจะตักทิ้งเนื่องจาก
ค่ะ ก็คือเป็นการคัดแยกคุณภาพนะคะ
ใช่ค่ะคัดเกรดของ
ค่ะ คัดเกรด
ตัวผลเชอร์รี่ตรงนี้ไปค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของตัว ผลเชอร์รี่ที่ลอยขึ้นมาก็คือบ่งบอกให้ทราบว่าผลไม่สมบูรณ์นะคะก็คือ
ใช่ ด้วยน้ำหนักใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเลือกผลเสียตักทิ้งนะคะ ส่วนผลที่จมเนี่ยค่ะ ก็ อาจารย์ นำไปตากแดด
อืมค่ะ
ในการตากเนี่ยค่ะถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญที่ทำให้ กระบวนการตรงนี้ค่ะจะทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยมีความแตกต่างกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากในส่วนของการตากเนี่ยบางบางที่เขาจะตากตรงลานซีเมนต์กว้างๆเลยค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
บางที่เขาก็จะใช้ในส่วนของการตากโดยใช้ อุณหภูมิของแอร์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญนะคะ ตรงที่อยากจะบอกก็คือในส่วนของกาแฟที่ตากไปทั้งเมล็ดแบบนี้ค่ะในส่วนที่เมื่อกี้เราทราบถึงองค์องค์ประกอบของผลเชอรี่อะค่ะอาจารย์เพราะว่าในส่วนของตัวเมือกกาแฟนะคะซึ่งอยู่ใน
ใช่ค่ะ ตัวที่หุ้ม อ่า เมล็ดใช่ไหมคะอาจารย์ ตัวที่ลำดับที่สองไหมคะ
ใช่ค่ะลำดับที่สองก็คือจากเปลือกเชอรี่แล้วก็พอเราลอกเปลือกเสร็จก็จะเป็นส่วนเมือกค่ะส่วนเมือกตรงนี้ค่ะจะทำปฏิกิริยากันจากการที่ได้ตากเนี่ยค่ะความแห้งเนี่ยมันก็จะทำให้ในส่วนของรสชาติของกาแฟของเมล็ดกาแฟนะคะได้ซึมซับสารที่มีอยู่ในตัวเมือกเนี่ยค่ะ
ค่ะ อาค่ะ เป็น อาตรงนั้นคือเมือกค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
ทำให้ในส่วนของตัว เมล็ดกาแฟที่ได้จากแบบแห้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคุณลักษณะเหมือนยกตัวอย่างเช่นลักษณะเหมือนกลิ่นของผลไม้ตากแห้งเนี่ยค่ะอาจารย์หรือว่ามีการรสชาติหรือว่ากลิ่นเหมือนกับไวน์อะค่ะเพราะเกิดจากในส่วนของปฏิกิริยานะคะทางเคมีที่เกิดขึ้นจากตัวตัวเมือกกับเมล็ดกาแฟนะคะ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
พอตากได้ที่แล้วเขาก็จะนำไปสีนะคะพอไปนำไปสีแล้วเราจะได้สารกาแฟค่ะอาจารย์
ค่ะ อา
สารกาแฟเนี้ยค่ะก็คือในส่วนของเมล็ดกาแฟที่
ค่ะ
ผู้ดื่มนะคะหรือว่าในส่วนของบาริสต้านะคะใช้วิธีการชงแบบต่างๆเข้าไปค่ะค่ะในส่วนของประเด็นตรงนี้ก็คือเป็นแบบแห้งค่ะอาจารย์
อา ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ